มีเรื่องกับใคร
ดิวว่าโด่ง
พูดชัดๆ
เดียวกระโดดครับ
มันทำอะไรหนู
มันเอามือมาให้ผมดมครับแล้วก็
คนไหนเอามือมาให้หนูดม
โด่งครับ
โด่งมานี่
ครับ
ทำไมถึงเอามือไปให้เขาดมเอามือนั้นไปทำอะไรมาแล้วเอามาให้เขาดม
ผมเอา เรียกตัวเองครับ
พูดชัดๆทำความผิดแล้วต้องพูดชัดๆเอาไปแย่อะไรมา
ตัวเดียวครับ เดียวครับ
ไปแย่อะไร
ตัวเดียวครับ
ตูดใคร
เดียวครับ นี่ครับ
แล้วทำไมต้องไปให้เขาดม เพราะอะไร
แค่แกล้งเล่นกันครับ
มันใช่เรื่องไหมเอาตูดไปแย่แล้วให้เขาดมอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
เออ เฮ้ยเอ็มมานี่ หล่อนเป็นตุ๊ดเหรอ แล้วหล่อนเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วย หล่อนชอบดิวใช่ไหม แล้วหล่อนไปตีเขาทำไม พูด
แกล้งเพื่อน
หล่อนชอบดิว เฮ้ยทำไมหล่อนต้องปกป้องดิวขนาดนั้นยืนดีๆ
บิว
แล้วถ้าหล่อนไม่ชอบดิวแล้วทำไมหล่อนต้องไปตีเขายืนใกล้ๆเขาสิ มายืนใกล้ๆเขา เพื่อนกันเปล่า
ครับครับ
เออ รักกันไหม ไม่รักทำไมไม่รักอ่ะ
ตอนนั้นเวลามันแกล้งผมเขาชอบตีผมครับบนห้องใช่ครับ
แล้วทำอะไรเขาเป็นการตอบโต้
ผมก็ตีเขาคืนครับ
ไม่ได้ ต้องถามก่อนว่า ตีเราทำไมเข้าใจไหมเพราะเขาเป็นตุ๊ด หล่อนห้ามเป็นตุ๊ดที่ไม่มีเหตุผลเข้าใจไหมยิ้มอะไรใครสั่งให้ยิ้ม แล้วเหม็นไหมตอนที่เขาเอามือมาให้ดม ตูดบิวเหม็นเหรอ
ดิวครับ
นาฬิกาอะไรอ่ะ